มันไม่ดัน มันไม่อะไรใส่ผมเลย
น่าจะตื่น คน
มันก็ดัน
ตีแล้วบอก
มันไม่ดัน มันไม่กัดเลยนะพี่
เงียบเลยใช่ไหม
มันตื่นช้อนลูกมันไป
<laughs> เอาไปหมก เอาลูกมันมาถ่ายรูปอ่ะ
ใช่พี่แม่มันไม่กัด
อุ้ยหนู จิบไกลใช่วะ
อะไรแถวนี้
ตีไม่ตรง
แต่ลูกมันทำไมเป็นสีขาววะพี่
ปลานิลบอก
กระสูบหรือเปล่าพี่
เออพี่ว่ามีสิทธิ์ พี่ว่ากระสูบหรือเปล่าวะที่ขึ้นเมื่อกี้วะ มันขึ้นแต่ที่เดิมๆเลย
เอาชะโดแบบสุดแบบนี้ก็ ลูกช่อนมันปกติมันเป็นสีอะไรพี่สีแดง
สีแดง นี่สีขาวใช่ไหม น่าจะกระสูบ
ผมรอกดอัดตอนนี้ พอไม่กดอัดแล้วทีนี้เล่นปลาไม่
<laughs>
กดอัดไว้ก็โคตรเปลืองอันนั้นเลยพี่
เปลืองแบต
อย่าบอก นั่นคอจริงครับ
ปลาอะไรวะ เออ เออตามเจโน่ <laughs> ตีจิบดีกว่า ซ้ำซ้ำซ้ำ ถ่ายเห็นไหมว่าเมื่อกี้วะ
ถ่ายอยู่ไหมพี่
เอียง ถ่ายอยู่
ได้คลิปแล้ว
เอียงกล้องด้วย ตีจิบดีกว่าพี่เห็นมันจิบขึ้นค่อยๆเองเมื่อกี้
ผมมองจิบไม่เห็นเลย
น่าจะไซส์น้อยไม่ใหญ่ เดี๋ยวมันก็ขึ้นจิบอีกมันกัด
ใหญ่อยู่นะพี่
ขึ้นมาหายใจ
มันกัดแล้วมันก็ต้องจิบอีกแล้ว
ใช่ใช่ ถ้าน้ำนิ่งน่าจะมันอ่ะ
มันน้ำนิ่งกว่านี้ถ้าเราตีอยู่ตรงกลางอะพี่เจ
แม่งเรือก็จะไปไหนแล้วนี่
เอาก้านคอตีจิบ
จิโน่มีก้านคอไหม
มีอยู่พี่
อู้แต่มันโต้ลมพี่ไม่ใช้ใช้นี้ดีกว่า
มันตีไม่ไป ผมเลยไม่ค่อยอยากจะลอง
โต้ลม ถ้าเมื่อกี้ถ้าเป็นก้านคอปล่อยสายวิ่งเลยเนาะ แต่อันนี้มันต้องวัด
ก้านคอมันกอเบาได้ด้วยไงพี่มันกอเบาๆ action มันก็ออกดี
แต่มันตี ยาก ของพี่เชือกไม่เยอะด้วยแหละมันเลยตียาก
ตัวนี้แต่ถ้าแกทำไอ้ที่ล้อมข้างๆนะพี่
ที่กันข้างๆบ่
โอ้ลูกปลาผมก็นึกว่าปลา โอ้ อะไร
คิดว่าจิบบ่
ผมนึกว่ามันจิบลูกปลาไม่เล่นน้ำ
ขึ้นมาจิบสวยๆดี
จิบแล้วพี่
ปลาเล่นน้ำ เอ้ย จิโน่จิโน่
เนี่ยพอผมรีบแม่งเอ้ย
ใหญ่นะ เห็นคลื่นไหม
เห็นอยู่พี่ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหม
น่าจะเห็น
ผมว่ามันต้องดัก เฮ้ยขากล้องเลย
แม่ง ถ้าพายเรือพายเรือเดี๋ยวไม่ต้องพาย
ถ่ายไปข้างหน้ากับพี่
เอาอันนี้ยันเอาไม่ต้องพายเสียงดัง ถึงไหมวะพายดีกว่าจิ พายค่อยเอา แม่งสองรอบแล้ววันนี้
เห็นไหมพี่
ตีจิบดีแบบวันนี้ว่ะ เกี่ยวกับวันด้วย
เห็นไหมพี่แต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันถูก เอา
ขากล้องได้มึง
ขากล้องเลยสองกล้องเลย
กล้องใครจะเห็นนะครับช็อตเด็ดๆเดี๋ยวเราหาที่ยั้งไว้ก่อนจิโน่ แถวนี้แหละจิโน่ไป ตรงนี้แหละ แม่งสองรอบกัดไหม อยู่
ถ้ามันโล่งแบบนี้นะพี่ผมเอาเสียง
ตัวเล็กบ่วะกัดแบบนี้วะ มันเกือบโลอยู่นะ
เป็นโลกว่าอยู่
เออ เปลี่ยนคืนมันจิบนิดเดียวเองนู่นจิบตรงนู้นจีโน่
ตรงไหนพี่
ปลากระสูบเหรอ จีโน่ รีบเกิน นี่แหละเวลาเรารีบๆมันชอบวันนี้เนาะ จิบใช่ไหมนี่ ตุ้มนะ
ข้างหน้านั่นพี่
นี่
ฝั่งนู้นอ่ะ